เอาอันนี้ม้วนได้ปะ
ผู้นี้คือเก่าหรอกผมเป็นงานกันเขาจะเอาไปขี้แล้วนั่น แต่ว่า แต่ว่ากันที่ขี้นี่พอได้ขี้ถังดอกเสียใจ
โอ้ยมาในนอกช่องของเฮานี่เป็นยังไงเนาะ
บ่มีขาบ่เนี่ยบ่นี่แนวจับ
นี่
แนวจับพัง
โอ้ยไปคนแล้ว เห็นว่าเถาบอกว่า สัมผัสเล่าไหมมันจัง เออนั่นโอ้มีของกินหลายอย่างไหนเนี่ย
เว้าบ่ชัดบ่อยากเว้า
มานี่เด้อ ซื้อไม้กันเท่าจักอันหนึงก็ล่ะปล่อยงอกปล่อยเข้าไว้ที่เด้อ เออ วันนี้เปิดสำนักเลย
เออภาวนาสินสี่ขันสินหกหมู่นั้นทั้งข่อยบ่เอาว่าจังได๋หมู่เจ้าว่า
เงินทองเอาไปบ่เบิดเปิดสำนักเลย
ลดละจากจากใหญ่ลดลงมาเลยน้อย
นั่นแล้วลดเลยเฮานั่ง
แต่ว่า เลิกบ่ได้เด้ ลดได้อยู่เลิกบ่ได้ ไอ้จากใหญ่เหลือน้อยได้อยู่ งานเด็ก
มาผู้เดียว
ผู้เดียว
บักมันเดี๋ยวบักมันออกใจมือเอาไว้
นั่นล่ะ
นั่นลูกเขยมันยัง บ่ต้องไปใส่บาตร
ไปเลย โอ้ยจังจังกู้ยังหรอ ยังโอ้ได้มีเยี่ยมเลย
ว่าไปทายทายแม่แต่กลุ่มเดียวกัน
ยัง รอบแล้วรอบแล้ว
น้ำเยอะที่ไฟฟ้าเนาะ
รอบแล้ว
มันเอาผ้าออกจากเอาไฟ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ เอาเอาให้แน่จะลอย
บ่มีขาจับใส่มือจับแท่นขาพัง ท้ายเพชรว่าหมุนใส่ขากล้องรถตบลงมา เอาไว้ว่าข้อหัก
ข้อหักขาขาข้อหัก
อ่าข้อหักเลยใส่มือ
นักประพันธ์กัน นักประพันธ์เพลง
เอาทุกอย่างบ่ดัง ไปบ่รอด เดี๋ยว พูดอะไรกัน
มีแต่หมูหลานเขยเหรอวะ
พูดกันนะแต่ล้มมาเนี่ย ตี
ครับนี่จะมูหลานเคยตัวนึงนั่งอยู่นี่สามสี่คน
จำมาก็ได้ได้ค่อยก็ได้
มันคือไปหาอยู่บ้านมันไป
ออกจากบ้านเราก็ลืม
ห่วย มันนี่ไปเตลือตะเลยอันเคลื่อนไอ้นั่นแล้วซะบ่
ค่อยไปแล่นรถนะบอกซอยนี่นะไอ้มาบอกนะ ไอ้สุนทร ไปใช่วะไปบงวน เขาบอกไป ไอ้สารทนเขาบ่บ้านเท่าประสาน มันลังเสือก็คิดนะ คิดแล้วมันลืม
ตั้งใจ
บริการพิเศษ
มันมีคนหนึ่ง คล้ายๆเจ้ามีเจ้าหนึ่ง
มันคือเกินสี่โอ้เอาหาเพิ่น น้ำกิน
ไอ้คนหนึ่งคนไอ้ผัวยินดีคนหนึ่งคล้ายๆเจ้าเลยซื้อยังวะ ผัวยินดีนะ ซื้อยัง ใช่บ่ ซื้อใช่ดิ
เฮ้ยเสียขาวไป
เก้านาทีให้มันได้จักสิบนาที มันยาวเนี่ยจักหน่อย
เอามาบ้านเขาต้องเอายาวๆนี่จังเลย มาก็มาคุยกันนะพี่น้องกันเมื่อไอ้วันที่ยี่สิบหมอลำแห่งใครเด้อเจ้าว่ามาเด้อ เอาเสดือดเสดือไปเลยเด้อ
ไอ้บ้องไหนหมอลำ
อีอย่างนี้
น้ำก่อนวะ น้ำก่อน
ลำก่อนสิ่งลำสิ่งเด้อ เล่นยามเว้นเด้อ
โอเคได้อยู่ ได้อยู่หมอลำถ้าเพลงบ่ได้ ลงแล้วมันผิดเพลงไหนบ่ได้เลย
ไอ้นี่แม่อันที่มาบ้านไม่ยี่หมอนแม่จำได้บ่
อ่าจำได้อยู่
ที่ขึ้นบ้านไม่เพิ่น
แต่จำชื่อบ่ได้
นั่นแหละคือกัน
ไอ้
อีเดียวนี่ล่ะ
ยังอยู่ดิ ถ่ายไว้ยังอยู่ดิในนี่ในเครื่องนี่
อืม
ไอ้เอาไว้ไอ้งานอาชีพบ่รอบ่ได้ งาน งานบักแบกก็เก็บไว้งานพยบินก็มีแต่ว่าไอ้ใส่เพลงเข้าไป
อืม
ไอ้ บ้านขึ้นบ้านยายหมอนข่อยมักมาลำหัวหน้าผู้เฒ่านะ
เออ
ลำเก็บไว้อยู่
เออ
ลำลำล่าลำบะ เปิดในก่อนมีการสินนะผู้เฒ่าเด้เฒ่าที่รุ่นเฮาเนี่ย
นั่นล่ะล่ะ
คนเหล่าคนหยาคนขยะก็ได้โอ้
คนก็ได้ ธรรมดาเด้
เก็บได้ดีๆเก็บไป ไอ้
เก็บรถ
ก็คาร์บอนมันบัตรคาสิโน
เดี๋ยวย่างอีกกัน
ติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสราเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
เออเอา มันพลาดไปแต่แล้วไปจะไปเพิ่ม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
มันดังมัน
โมตัสสะ
เต้นางบากวันตัว
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระ
ของยังเท่าไหร่เนี่ย เนี่ย
อุปกรณ์ก่อสร้าง นี่เด้อ ตั้ง
เออ
เจ้า ค่ายทหาร
ไปเผา
ฮะ
เจ้าเผาอ่ะ เจ้าตีเป็นคนเผา อ้าวเจอแล้วครับคนเผา
นี่ละ
หนาเบ้าครับฐานะเป็นหนาเบ้าตาเพิ่นเฒ่าแล้วเอิ้น พ่อใหญ่
สับเปลือเลยนี่
สับปะเลอ
เออ <laughs> นี่แหละสับเปลือ
ไปเบิ่งหนังสัปเหร่อบ่มีสัปเหร่อเลยที่ว่า หนังมาสายสัปเหร่อเลี้ยงสัปเหร่อบ่มีสัปเหร่อ
บ่มีสับเปลือเลย
บ่สมชื่อเรื่อง
บ่
หนังใช้ไปเลย
ปีกาย
ปีกายนี่
งานไผ
งานวัดนี่ละ
อ๋อ
บ่มีสับเปลือเลย มีแต่ผีแม่ลูกอ่อนเฮ้ย นี่ตัว เขาเป็นมันจักปีเลย
ฮะ
สามสิบปีเลยสับเปลือ
สับปะเลอ
แต่ก่อนยามา ยาล่าตาย เขาเป็นมาเนี่ย ถ้าพี่ใหญ่นี้ตายปุ่น
สามสิบบ่
เท่านี้แล้ว ไอ้เอา แต่ตุ่มแม่
อันนี้ก็ งานกฐินเนี่ย ปีหกห้า ลองเพลงไทยไปลงเดา ลงไปแล้วลองเพลง
แต่สายมีวะ
นี่ก็นอนอยู่ในพิธีเจ้าเด้อนอนกิ่งกับดิน นอนกิ่ง ไทย อยู่รอนดู
เออ
คนขี้เกียจเรียน หลายเที่ยว
บ่เถียง
หลายเที่ยวอยู่ในนี่หลายหลายเที่ยวนะ แต่ว่าปีหกห้า คนละช่องนี่ ปีหกหกช่องช่องไหมหก
บ่เถียงหรอกหมอ ก็ปีเราคนละปีเราไปเกินกันเชี่ยวเขาเป็นหยังดอกแม่นบ่ มึงปีจอกูปีลังกา ร้านมาเจ้าเลยบักเสียดำ บักชันนี่น่ะ
เปิดกันนะ
ชัน
ว่าแล้ว
โอ้ย
เป็นยังอีก
นั่งอีก
ว่าไปเรื่อยว่าไป
หลานใจเจ้าเนี่ย เอาตาของเจ้าของ
ฮะ อะไรกัน
เอาตาของเจ้าของ
ถ่ายมาหลายแล้วมันก็ถ่ายแล้ว บ่มีขาจับขาจับพังขาจับมือถือ มันพัง ถ่ายงานอยู่หนองแก่บางไอ้เดือนในพิจารณา หมุนกล้องขากล้องรถตกลงขาหัก
เดี๋ยวว่างเรามาจันไปตายห้องกับ ที่บายผีเด้อ
โอเค